สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่รหัสแปลง PJ ศูนย์ศูนย์สามเก้า นะคะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ตำบลย่านยาว อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะ เป็นเอกสารโฉนดนสสี่คุดแดง ติดถนนนะคะ เป็นถนนคอนกรีตค่ะ แล้วก็มีไฟฟ้ามีประปานะคะ เพราะว่าถัดจากที่แปลงนี้ไปติดเลยนะคะ ก็มีบ้านเพื่อนบ้านนะคะที่ตั้งอยู่นะคะ ก็สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เอกสารโฉนดเลขที่ สองสี่ศูนย์สองเก้า นะคะ ติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างอยู่ที่ แปดสิบ เมตร ด้านหลังนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมตร ด้านที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกด้านซ้ายมือนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ สามสิบห้า เมตรแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนด้านขวามีความกว้างอยู่ที่ หกสิบแปด เมตร สภาพของภายในแปลงนะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสระนะคะ ทั้งหมดเลย มันเป็นเขาขุดดินนะคะ เป็นสระแล้วก็มีพื้นที่นะคะ เป็นเนื้อที่อยู่บ้างบางส่วนของขอบคันที่นะคะ นั่นก็จะเป็นแนวแนวของที่ดินนะคะ ซึ่งจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลย ที่สำคัญที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนหมายเลข สามศูนย์ห้าหก นะคะ ซึ่งเป็นถนนลาดยางเนี่ยค่ะ จะเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ตรงหน้าเราเลยเนี่ยค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเองนะคะ ตรงนี้ห่างจากวัดวังกระดี่ทองนะคะ หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากอบต.ย่านยาวนะคะ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ขายยกแปลงนะคะ สองแสน บาท พื้นที่นะคะให้ดูบางส่วนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับด้านข้างนะคะ จะเป็นแนวของต้นมะม่วงนะคะ ที่เห็นอยู่เป็นแนวตอนนี้ แล้วก็ด้านในนะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นสระแบบนี้ค่ะ จะเป็นป่าแบบป่ารกๆอยู่นะคะ สภาพโดยรวมคือถือว่าโอเคสมบูรณ์เลย ส่วนด้านหน้านะคะ ก็เป็นถนนคอนกรีตอย่างที่แจ้งนะคะ รถสวนได้ ก็รถก็จะสวนแต่ก็ต้องหลบๆกันหน่อยเนี่ยค่ะ อย่างที่เราจอดรถอยู่นะคะ สำหรับท่านที่สนใจก็สำหรับแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลย่านยาว อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะ ก็เนื้อที่ตามโฉนดเลยนะคะ หนึ่งไร่สองงานกับสามตารางวา ขายยกแปลงนะคะ เพียงแค่ สองแสน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่สนใจสามารถที่จะติดต่อฝ่ายขายได้นะคะ เจ้าของขายเองทุกแปลงค่ะ ศูนย์หกสองสามเก้าสี่หนึ่งหกเก้าแปด ศูนย์หกสองห้าสี่หนึ่งหกสองสองสี่ นะคะ ที่ดินพิษณุโลก บาย จี สอง ค่ะ สวัสดีค่ะ